สวัสดีค่ะ ค่ำคืนแบบนี้เนี่ยหลายคนอาจจะกำลังรู้สึกว่า ใจมันยังวุ่นวายอยู่กับเรื่องของทั้งวันเลยใช่ไหมคะ วันนี้เราเลยอยากจะมาชวนคุยกันค่ะ ถึงเนื้อหาจากชุดธรรมะก่อนนอนชุดหนึ่งที่น่าสนใจมาก เขาเสนอแนวคิดเรื่องการวางนะคะ วางความคิดวุ่นๆเรื่องหนักๆลงก่อนเพื่อให้เราได้พักจริงๆ
ใช่เลยครับ คือสิ่งที่ผมว่าน่าสนใจมากในเนื้อหาชุดนี้นะครับ คือเขาไม่ได้ตั้งเป้าสูงเลยว่า เราจะต้องโอ้โหบรรลุธรรมอะไรก่อนนอน แต่เหมือนเป็นเพื่อนที่เข้าใจเรามากกว่าครับ ชวนให้เราแค่เลือกที่จะพัก
อ๋อ เลือกที่จะพัก
ครับ ไม่ใช่ว่ายอมแพ้ปัญหานะครับ แต่คือพักใจเอาแรงไว้ก่อนสำหรับวันพรุ่งนี้อะไรแบบนั้น
เข้าใจเลยค่ะ ประเด็นเรื่องใจที่ยังแบกเนี่ย น่าจะโดนใจหลายคนเลยนะคะ ในเนื้อหาเขาอธิบายว่ายังไงบ้างคะสภาวะนี้
ครับเขาอธิบายว่าเป็นภาวะที่ใจเรายังวนเวียนวนอยู่กับเรื่องเดิมๆอะครับ แล้วก็มีคำถามผุดขึ้นมาเรื่อยๆ ในหัว เช่น ทำไมเขาทำกับเราแบบนั้นนะ
ค่ะค่ะ
หรือทำไมเรื่องแบบนี้ต้องมาเกิดกับเราด้วยอะไรทำนองนี้ครับ
หานี้ว่าไว้ก็คือการวาง ซึ่งเขาก็ย้ำนะคะว่าไม่ใช่การยอมแพ้ ตรงนี้น่าสนใจช่วยขยายความตรงนี้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ คือประเด็นสำคัญเลยนะครับ เขามองว่าไม่มีอะไรที่เราต้องแบกไว้ตลอดชีวิต การที่เราเลือกจะวางเรื่องบางเรื่องลงก่อนนอนเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าเราหนีปัญหา หรือเราแก้ไม่ได้นะ
อืม
แต่มันคือการตัดสินใจอย่างมีสติเลยครับว่า โอเค ตอนนี้ฉันจะพักก่อน เพื่อ รักษากำลังใจพลังงานของเราไว้ จริง ๆ แล้วการตัดสินใจแบบนี้ได้ก็ต้องใช้ความเข้มแข็งทางใจเหมือนกันนะครับ
จริงด้วยค่ะ แล้วก็มีการอ้างถึงคำสอนของหลวงปู่ดูลย์อตุโลด้วยใช่ไหมคะ ที่ว่าเมื่อจิตวางสิ่งปรุงแต่งลงได้ จิตจะว่างและความว่างนั้นคือความสงบคำว่าจิตว่างในที่นี้เขาอธิบายว่ายังไงคะ ใช่แบบไม่รู้สึกอะไรเลย หรือสมองโล่งๆหรือเปล่าคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ เนื้อหาเขาอธิบายว่า จิตว่างเนี่ยไม่ได้หมายถึงจิตที่ไม่รับรู้อะไรเลยนะครับ หรือว่างเปล่าแบบนั้น แต่มันคือสภาวะที่จิตเรา ไม่ไปยึดเกาะ
อ๋อ ไม่ยึดเกาะ
ครับ ไม่ไปแบกอารมณ์ความคิดปรุงแต่งต่างๆ ไว้อย่างเหนียวแน่น คือรู้แหละว่ามีความคิดมีอารมณ์เกิดขึ้น แต่เราไม่เข้าไปพัวพันกับมันจนเป็นทุกข์ ความสงบมันก็เลยเกิดจากตรงนี้ครับ จากความเป็นอิสระตรงนี้ ไม่ใช่จากการไปกดความคิดไว้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือรับรู้ได้แต่ไม่เข้าไปยึดติดจนหนักใจ แล้วมีคำแนะนำที่เป็นรูปธรรมไหมคะว่าเราจะเริ่มวางไอ้สิ่งที่แบกไว้นี้ได้ยังไงบ้าง
มีครับ เขาเสนอวิธีที่เรียบง่ายมาก ๆ เลยครับ คือเริ่มจากลองคลายมือจากเรื่องที่เราแบกไว้นะครับ ลงเลือกมาแค่เรื่องเดียวก่อนก็ได้คืนนี้ อาจจะเป็นเรื่องที่หนักใจที่สุดก็ได้นะ
ค่ะ
แล้วก็ตั้งใจแค่ว่า โอเค คืนนี้ขอวางเรื่องนี้ไว้ข้างๆก่อน ยังไม่ต้องไปจัดการอะไรมัน
แค่ตั้งใจจะวาง
ครับแค่ตั้งใจจะวางเหมือนเราค่อยๆ ผ่อนแรงที่เรากำอะไรแน่น ๆ อยู่ ซึ่งเขาก็เน้นนะครับว่าแค่มีความตั้งใจที่จะวางเนี่ย ก็ถือว่าเป็นก้าวแรกที่ดีมากๆแล้ว
โห เป็นมุมมองที่ให้กำลังใจดีจังเลยค่ะ แค่ตั้งใจก็พอแล้ว แล้วมีเทคนิคอื่น ๆ อีกไหมคะ ที่พอจะช่วยให้การวางมันง่ายขึ้นอีก
มีครับ อีกเทคนิคสำคัญที่เขาแนะนำคือการกลับมารับรู้ลมหายใจของเราเอง
อืการหายใจ
ใช่ครับทำได้ง่าย ๆ เลย แค่หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ การที่เราจดจ่อกับลมหายใจแบบเนี้ยมันช่วยดึงใจเรากลับมาอยู่กับปัจจุบันนะครับ ลดความฟุ้งซ่านลงได้ เขามีเหมือนคำภาวนาสั้น ๆ ประกอบด้วยนะครับ เช่น หายใจเข้าก็รู้สึกใจเย็น
ค่ะ
หายใจออกก็รู้สึกใจเบา
ใจเย็นใจเบา
หรืออาจจะเป็นหายใจเข้าบอกตัวเองว่า วางได้ พอหายใจออกก็ปล่อยเลย เหมือนใช้ลมหายใจเป็นเครื่องมือช่วยวางอย่างอ่อนโยนครับ
น่าสนใจมากค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าใจเรามันยังเจ็บๆอยู่ล่ะคะ ยังรู้สึกแย่กับบางเรื่องมากๆ เนื้อหานี้เขาพูดถึงเรื่องนี้ไว้ยังไงบ้างคะ
ประเด็นนี้ก็สำคัญมากครับ เขาบอกไว้น่าคิดมากว่า ใจที่ยังเจ็บไม่ต้องรีบรักษา
อืม
คือหมายความว่าไม่เป็นไรเลยที่เราจะยังเสียใจ ยังเจ็บปวด ไม่ต้องรู้สึกผิด หรือไม่ต้องพยายามฝืนเข้มแข็งตลอดเวลา ธรรมะจริง ๆ ไม่ได้ห้ามความรู้สึกเหล่านี้นะครับ แต่สอนให้เรารู้ทันมัน
รู้ทันอารมณ์
ใช่ครับ รู้ทันแล้วก็ไม่ไปตอกย้ำซ้ำเติมความเจ็บปวดนั้น ยอมรับว่าเจ็บ แต่ก็รู้ตัวว่าเมื่อถึงเวลาหรือเมื่อเราพร้อม เราเลือกที่จะวางมันลงได้ ไม่ต้องแบกมันไปเรื่อยๆ
คือยอมรับความรู้สึกนั้น แต่ไม่จมอยู่กับมัน แล้วก็ฝึกวางเมื่อพร้อม เข้าใจเลยค่ะ นอกจากเรื่องหายใจกับเรื่องยอมรับความเจ็บปวดแล้ว มีแนวทางอื่นอีกไหมคะ
มีพูดถึงเรื่องบทแผ่เมตตาเบื้องต้นด้วยครับ
การแผ่เมตตา
ครับ คือการส่งความปรารถนาดีให้ตัวเองก่อน ให้เราสงบ ร่างกายได้พักผ่อน แล้วก็ส่งให้คนที่เรารักปลอดภัย ให้คนที่เราอาจจะเคยขุ่นเคืองใจ ได้รับเมตตา แล้วก็การให้อภัยตัวเองด้วยครับ
ค่ะ การให้อภัยตัวเองที่ไม่สมบูรณ์แบบ
ใช่ครับ แล้วก็มีอีกอย่างที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวคือ เขาชวนให้เราลองพูดกับตัวเองดีๆก่อนนอน
อ๋อใช่ค่ะ ส่วนนี้ดีมากๆเลยชอบเหมือนกันค่ะ ประโยคแบบ วันนี้ฉันเหนื่อยมาพอแล้ว
ครับผม
คืนนี้ฉันขอวางทุกอย่างไว้ก่อนนะ หรือใจฉันก็สมควรได้พักบ้างเหมือนกัน มันเหมือนเราได้ปลอบตัวเองจริง ๆ นะคะ อนุญาตให้ตัวเองได้พักจริง ๆ
ถูกต้องเลยครับ มันคือการสื่อสารกับตัวเองอย่างอ่อนโยนมากๆ ซึ่งก็สอดคล้องกับแก่นทั้งหมดของเนื้อหาชุดนี้เลย ที่เน้นการดูแลใจตัวเองในวันที่เราเหนื่อยล้า แล้วก็ย้ำอีกครั้งว่า ถึงแม้คืนนี้เราอาจจะยังวางไม่ได้ทั้งหมดหรอก แค่ตั้งใจจะวาง แค่นั้นก็ถือว่าเราได้เริ่มฝึกแล้วครับ ความสงบเล็ก ๆ ที่มันเกิดขึ้นจากการฝึกวางบ่อยๆ นี่แหละครับ ที่มันจะค่อยๆ เติบโตขึ้น
ค่ะ เป็นแนวทางที่อ่อนโยนแล้วก็ทำตามได้จริงมาก ๆ เลยนะคะ ก่อนจะจบกันไปมีคำถามทิ้งท้ายจากเนื้อหาที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ เขาชวนให้เราลองคิดต่อนะคะว่า การที่เราฝึกวางสิ่งต่างๆ ลงทีละเล็กทีละน้อยในแต่ละคืนเนี่ย ถึงแม้จะทำได้บ้างไม่ได้บ้าง ไม่ต้องสมบูรณ์แบบก็ได้ แต่การฝึกแบบนี้มันจะค่อยๆ ส่งผลต่อมุมมองที่เรามีต่อความเครียดในชีวิตประจำวัน แล้วก็สร้างความสงบในใจเราในระยะยาวได้ยังไงบ้าง
อืม ครับ เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ครับ
ค่ะ ก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะคะ สำหรับคืนนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ